Disclaimer เป็นเพื่อนกับทุกคนและชอบทุกคนเท่าๆกัน พระเอกในดวงใจพร้อมค่ะ
คนแรกครับ หมากปริญกับมาริโอเมาเลอร์ครับ
Mario Maurer <laughs> I'm sorry man <laughs>
มาริโอเมาเลอร์กับเคนธีรเดชครับ
อ๋อ ให้เลือกสองคนนี้ก็ Mario มาเลือกมาเลิกไง
มาริโอเมาเลอร์อนันดาเอเวอริงแฮมครับ
อ๋อพี่โอ
พี่โอครับกับชาคริตแย้มนามครับ
<gasps> อ๋อพี่ชาคริต is like อ๋อพี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับพี่หลุยส์สกอตครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับพี่ป๋อณัฐวุฒิครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับบอยปกรณ์ครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับเต๋อฉันทวิชช์ครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับอเล็กธีรเดชครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับอเล็กเรนเดลครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับเจมมาครับ
That is so hard. James, I love you, but พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับเจมส์จิครับ
พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับต่อธนภพครับ
อ่า <laughs> พี่ชาคริตค่ะ
พี่ชาคริตกับพี่ซันนี่ครับ
พี่ซันนี่ค่ะ
พี่ซันนี่กับพี่ณเดชน์ครับ
พี่ซันนี่ค่ะ
และคำตอบสุดท้ายของพี่ญาญ่านะครับ เป็นพี่ซันนี่สุวรรณเมธาครับ
Yay! Sorry, baby. <laughs>